ทำความสะอาดอันนี้เราใช้คำว่าล้างบ้านล้างเมืองแล้วเราก็เขียนว่าเนี่ย
อืม
การล้างบ้านล้างเมืองการยกเครื่องประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ใช้เวลา 1,000 วันแต่ต้องทำของอย่างนี้ 5-6 อย่าง
แต่ไม่จำเป็นต้องไปถึง 1,000 วันอาจจะเสร็จก่อนก็ได้
ก็
ถ้ามีความสามารถ
ถ้ามีความสามารถแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกติกาที่เราตกลงกันเหมือนกับทางธุรกิจว่าตอนนี้ประชาชนได้มอบฉันทะ
ครับ อืม
ให้อาจารย์อธิวัฒน์เวลา 1,000 วัน
ครับ
ภายในนั้นถ้าอาจารย์สามารถทำได้ภายใน800วันก็โอ้โหยิ่งสุดยอดใช่ไหมครับแต่อาจารย์มีแค่
อืม
1,000 วันเพราะฉะนั้นอาจารย์จะไปเอื้อระเหยบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรผมอยู่ไปเรื่อยๆ5
ครับ
ปี 10 ปีไม่มีทาง
ไป speed ตอนท้ายเหมือนวิ่งผลัด4 คูณ 100ก็ไม่ได้
<laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เพราะว่านี่เป็นเรื่องของประเทศ
เป็นเรื่องของประเทศ
เรื่องของปัญหาชาติ
ใช่ครับ
ที่จะต้องใครเป็นก็ตามหลังจากที่ล้างบ้านล้างเมืองแล้วเนี่ยต้องรีบเคลียร์
ใช่ครับ
รีบสะสางให้เสร็จ
ใช่ใช่
แล้วก็หาสิ่งที่มันถูกต้องหรือว่าสิ่งที่ดีงามเนี่ยเข้ามาใส่
ใช่ ใช่ครับ แล้วอาจารย์เนี่ยมันมีคนซึ่งก็เป็นนักการเมืองเขารออยู่แล้วนะไอ้ 1,000 วันเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
<laughs> พอวันที่700 800เนี่ยเขาก็จะต้องมาเอ๊ะตกลงอาจารย์อธิวัฒน์ไปถึงไหน
อืมอืม
อันนี้กำลังจะอะไรนะเตะถ่วงหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันก็มีคนรออยู่ก็คือว่าใน
ครับ ครับ
1,000 วันเมื่อเสร็จเนี่ยอาจารย์สลายไอ้รัฐบาลประชาชนสลายตัวเนี่ยก่อน 1,000 วันอาจารย์จะต้องทำการเลือกตั้งจัดกฎกติกาเพื่อที่จะมีรัฐบาลชุดใหม่มารับช่วงต่อซึ่งก็จะมาจากการเลือกตั้งก็คือกลับคืนสู่ระบบเดิมก็ว่าง่ายๆให้โชเฟอร์ที่เป็นนักการเมืองเขากลับมาขับรถใหม่แต่ว่าหลังจากที่เราได้หยุดรถ
อืม ครับ ครับ อืม อืม อืม
1,000 วันเพื่อซ่อมรถนะครับ
แต่อาจจะไม่ใช่คนเก่า
อาจจะไม่ใช่คนเก่าเลยก็ได้
อาจจะเป็นคนใหม่ที่เป็นคนรุ่นใหม่
ใช่ครับใช่
ครับที่หลังจากที่ 1,000 วันนี้เนี่ยได้ขัดเกลาหรือว่า
ใช่ครับ
คัดเลือกกันพอสมควรละ
ใช่ใช่ครับ
ถึงจะปล่อยผ่านไปถึงตรงนั้นได้
ใช่ครับ
ถ้ายังเหมือนเดิม 1,000 วันอาจจะเป็น 1,500 วันก็ได้
<laughs> ใช่
หรืออาจจะเป็น 2,000 วันก็ได้เพราะว่ามันยังล้างไม่เสร็จรถยังซ่อมไม่ได้
ครับ ครับ ก็
ฮะ
แต่ก็ตอนนี้เนี่ยเราในฐานะแบบผู้บริหารเนี่ยเราก็จะต้องมี deadline อ่ะมีวันเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราแค่โอ้อาจารย์อธิวัฒน์มาช่วยเป็นนายกหน่อยอันนี้ไม่ได้อ่ะเพราะว่า
ครับ อืม อืม ฮะ ไม่ต้อง2 วันนะเอาอยู่สาม
ไม่ ไปเรื่อยๆแล้วกันไปอยู่เรื่อยๆก็แล้วแต่สะดวกผมก็เชื่อว่าไอ้นั่นไม่ใช่วิธีการบริหารประเทศที่ดี
ไปเรื่อยๆกันครับ อืม
อันนี้จะต้องมีเวลามีความชัดเจนว่าจะทำอะไร1 2 3 4 5 และทำเมื่อไหร่นะครับส่วนโดยใครเนี่ย
อืม
ก็เลือกคนที่เหมาะสมที่สุดนะครับและอันนี้เนี่ยไอ้การที่เราดึงเอาเครือข่ายภาคีเครือข่ายเข้ามาเยอะๆนะครับเราก็จะเลือกจากคนซึ่งเขามีสรรพกำลังมากที่สุดหรือคนที่เหมาะสมที่สุดซึ่งวันนี้
ครับ อือฮึ
เราจะไม่ได้ดูกันแค่ คนรอบๆสถาบันสหสวรรษแต่ว่าจะดูในวงกว้างซึ่งเราก็จะมีตัวเลือกมากมายอะครับ
ครับ
มากมากมากกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันเยอะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งพี่น้องประชาชนก็คงจะ สนใจในประเด็นที่อาจารย์ได้พูดได้คุยในรายการนะครับ
อืม ครับ
ก็อยากจะย้อนกลับไป ให้ได้ดู
ครับ
การบันทึก
ครับ
ซึ่งแต่ละครั้งที่อาจารย์ไปไม่ว่าจะเป็นสำเพ็งเยาวราช
ครับ
ท้องสนามหลวงสี่แยกคอกวัวหรือไปขอนแก่นไปอุดรไปอุบลเชียงใหม่รวมอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะโยงไปถึงว่าวันที่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
19 เราจะพูดคุยประเด็นเดิมนี่แหละ
ครับ
เพื่อตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเชิญครับเชิญท่านผู้ชมได้ชม
ครับใช่ครับ ครับ
ซีดีแผ่นนี้ครับเชิญครับ
ประเทศไทยเนี่ย อุดมสมบูรณ์นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มากกว่านั้นเรามีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมหาศาล ตั้งแต่ น้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติทองคำทองแดงสังกะสีดีบุกโปแตช มันใหญ่โตขนาดไหนนะครับอยากจะให้ ภาพรวมๆตรงนี้ พูดถึงน้ำมัน วันนี้ ถ้าเราทำเรตติ้งหรือ ranking ของประเทศในโลก เราอยู่อันดับที่32ปริมาณประมาณ 450,000 ล้านลิตร เราเอา 450,000 ล้านลิตรคูณกับ20 บาทต่อลิตรก็จะเป็นเงินทั้งหมด9ล้านล้านบาท พอเราขยับมาที่ก๊าซธรรมชาติ จริงๆ ranking เราดีกว่าเมื่อกี้ซะด้วยซ้ำ เราขึ้นมาจากอันดับเมื่อกี้สักประมาณ30มาอยู่อันดับที่24ก๊าซธรรมชาตินะครับ ก็เท่ากับ50 TCF ละ50ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ราคาวันนี้เนี่ยถ้าเทียบตาม ปริมาณพลังงานระหว่างน้ำมันกับ ก๊าซธรรมชาติซึ่งเราก็ใช้วิธีนี้คำนวณนะครับก็ลูกบาศก์ฟุตเนี่ยประมาณ50ตังค์ เอา50ตังค์อันนี้เนี่ยนะฮะไปคูณกับ50ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตก็จะได้เป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น25ล้าน ล้านบาท ขอไปอีกนิดนะครับ โปแตช โปแตชวันนี้เนี่ยเรายังไม่มีอันดับในโลกเลยนะครับเพราะเรายังไม่ได้ผลิต แต่ที่สำรวจแล้วและเจอแล้วหารู้ไหมว่า เรามี ถึง 1,400 ล้าน ตัน ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มผลิตพับเราจะกระโดดจากโนเนมเลยเนี่ยพรวดแซงเบลารุส เป็นอันดับ 3 1,400 ล้านตันวันนี้โปแตชขายกันนะครับที่500 ดอลลาร์ต่อตัน อันนี้ก็จะเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 21.7 ล้านล้านบาทเราเอา 9 ล้านล้านของน้ำมันดิบ เอามาบวกกับ 25 ล้านล้านของก๊าซธรรมชาติก็ได้ 34 ล้านล้าน แล้วเอามาบวกของโปแตชอีก 21 ล้านล้าน 21.7 ล้านล้านก็กลายมาเป็น 55 ล้าน ล้านบาท อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึง ทองคำที่โตโม แล้ววันนี้ไม่ใช่ที่โตโมแล้วอาจารย์ประสาทก็ได้พูดถึงที่เลยที่ภูเทพ มีแหล่งมหาศาล นะครับ ที่ทางพิจิตรก็มีอีกแหล่งหนึ่ง แหล่งชื่อเหมือง ของอัคราไมนิ่งกับ ทุ่งคา ทองแดงก็มากับ ทองคำ สังกะสีที่แม่สอด ถ้าสมมุติเรารวมเอา ทองคำอีกสัก3ล้านล้านทองแดงอีกสัก5ล้านล้านเงินอีกสัก4ล้านล้านนะครับเอาสังกะสีมาอีก8ล้านล้านนะครับเอาดีบุกออกมาอีกอาจจะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับอาจจะอีกสัก2ล้านล้านนะครับเอาเพชรซึ่งตอนนี้ confirm นะครับว่ามีนอกอ่าวพังงาและก็กระบี่ รวมกันเบ็ดเสร็จถ้าสมมุติมันเกิน65ได้สัก65ล้านล้านก็แปลว่าอะไรก็65ล้านล้านตั้งหารด้วย6ประชากร65ล้านคนก็แสดงว่าเราควรจะมีเงินอยู่ในกระเป๋า คนละ ล้านบาท ถ้าสมมุติมันบวกยอดเสร็จได้มา100ล้านล้านเราหารด้วย65ล้านคนก็แปลว่าประชาชนคนไทยยากดีมีจน65ล้านคนควรจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าคนละ1ล้านครึ่ง1ล้านครึ่งแปลว่าถ้าครอบครัวมีคน 6-7 คนควรจะมีเงินอยู่ในลิ้นชักที่บ้าน อุ่นๆเนี่ยประมาณ10ล้านบาท เพราะฉะนั้นประเด็นแรกชัดเจนเมืองไทย ของเราอุดมสมบูรณ์ ถ้าเราร่ำรวยขนาดนั้น แล้วทำไม ยังมีเด็กขายพวงมาลัยตามสี่แยก ถ้าเราร่ำรวยขนาดนั้น แล้วทำไมยังมีแม่ค้าหาบเร่แผงลอย ที่จะต้องกระเสือกกระสนทำงานหาเช้ากินค่ำ เพื่อมีชีวิตรอดอยู่ไปวันๆทำไมคนต่างจังหวัดจำนวนมาก ยังต้องส่งลูกชายมาขายแรงงาน แล้วก็ส่งลูกสาวขออภัยมาขายบริการในกรุงเทพและเมืองใหญ่ ทำไมประเทศซึ่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้แต่ประชากรจำนวนมหาศาลหลายสิบล้านคนยังต้องใช้ชีวิตที่อัตคัดขัดสน คำตอบมันแสนจะง่ายแสนจะกำปั้นทุบดิน ก็คือเงินเป็นล้านล้านบาทของเราเป็นหลายสิบล้านล้านหลายร้อยล้านล้านเงินที่ควรจะอยู่ในกระเป๋าของประชาชนคนละล้านกว่าบาทอันนี้เนี่ยมันไม่เคยถึงกระเป๋าประชาชนเลยมันไปตุงคาอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองและนายทุนการเมืองไม่กี่สิบคนไม่กี่สิบตระกูล ถามว่าปัญหาของประเทศสามารถที่จะแก้ไขได้ไหม ไอ้ปัญหาของเด็กไม่มีที่เรียนหนังสือไม่มีเงินเรียนหนังสือต้องใช้ชีวิตตกระกำลำบากอัตคัดขัดสนปัญหาเหล่านี้แก้ได้ไหม ผมบอกว่า ทำไมจะแก้ไม่ได้ เรามีทรัพยากรเหลือเฟือที่จะแก้ไม่ต้องเกิดปัญหาเหล่านี้ แต่ถ้าจะแก้ได้สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการทวงคืนสมบัติของประชาชนคืนให้กับประชาชน เพราะโจรมันปล้นไปจากประชาชน และขีดเส้นใต้อีกครั้งโจรทั้งสองขั้ว วันนี้ มันเป็นการรบกันระหว่างโจรกับโจร เพื่อที่จะแย่งชิงสิทธิในการปล้นประชาชนด้วยกัน นักการเมืองไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนพรรคไหนไม่ว่าจะมาจากประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะมาจากเพื่อไทยไม่ว่ามาจากชาติไทยหรือชาติพัฒนาเหมือนกันหมดนักการเมืองทำเหมือนเหมือนกันหมดคือปล้นประชาชน คำถามต่อมาก็คือ ถ้าเราต้องการจะทวงสมบัติคืน สมบัติประชาชนคืนให้กับประชาชน เราจะทำกันยังไงดี เราจะร่วมกัน ทำหนังสือเปิดผนึกมีบัญชีหางว่าวแล้วก็บอกรัฐบาลเพื่อไทยบอกช่วยกรุณาทวงคืนสมบัติหลายสิบล้านล้านบาทของประชาชนคืนให้กับประชาชนสักหน่อยจะได้ไหมมีทางไหมครับ มีครับชาติหน้าบ่ายๆใช่ไหมครับชาติหน้าบ่ายๆหรือคุณจะไปบอกว่ารีบยุบสภา คราวนี้ไม่เลือกเพื่อไทยแล้วจะไปเลือกประชาธิปัตย์เอาพวกทีมประชาธิปัตย์ขึ้นมาเพื่อที่จะมาทวงสมบัติของประชาชนคืนให้กับประชาชน จะได้เห็นไหมครับ ชาติหน้าค่ำๆ ใช่ไหมครับ มันไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะว่าไอ้พวกแท้จริงและไอ้พวกเหล่านี้เนี่ยนักการเมืองไม่ว่าจะพรรคไหนพรรคไหน มันไม่ใช่ไม่ทวงคืนสมบัติประชาชนคืนให้กับประชาชนเท่านั้นแท้จริงไอ้พวกนี้แหละคือโจรซึ่งปล้นสมบัติเหล่านี้ไปจากประชาชนตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อมันเป็นอย่างนั้นผมก็บอกได้ว่า ถ้าเราจะทวงจะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติถ้าเราจะทวงสมบัติของประชาชนคืนให้กับประชาชน ไม่มีทางอื่นหรอกครับหวังพึ่งรัฐบาลจากพรรคการเมืองไม่มีทางได้ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณบรรหารศิลปะอาชาสุวัฒน์ลิปตาพันลบเนวินชิดชอบสมศักดิ์เทพสุทินไม่มีทางเพราะพวกนี้คือโจรเหมือนเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าจะทวงสมบัติชาติคืนมีอยู่วิธีเดียวเท่านั้น คือต้องเลิกยืมจมูกนักการเมืองมาหายใจท้ายสุดจะต้องทำด้วย ลำแข้งของเราเอง นั่นก็คือการตั้งรัฐบาลของประชาชน การตั้งรัฐบาลประชาชนก็หมายความว่าท้ายสุดจะต้องล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณ แต่ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณมิใช่เพื่อไปอัญเชิญประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล แต่ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณเพื่อสถาปนารัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนให้บริหารงานประเทศชาติสักระยะหนึ่ง เราพูดกันประมาณ สัก 2-3 ปี สถาบันสหสวรรษเลือกตัวเลขสวยๆว่า ขอให้ รัฐบาลประชาชนมีเวลา